ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมา ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ เราได้สร้างความรู้ตัวหรือว่าได้เจริญสติแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเสียนะ ทำให้ต่อเนื่องกันสักพักหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียกหลวงพ่อเพียงแค่พูดแค่ชี้แนะอุบายวิธีเท่านั้นเอง ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ สักสองสามเที่ยว เสียงก็สักแต่ว่าเสียง ความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเราเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออก พวกเราก็ขาดการสนใจกันมากเลยทีเดียว ปล่อยปละละเลย ทั้งที่ใจอยากจะได้บุญ อยากทำบุญอยากได้บุญอยากรู้ธรรม ตัวใจก็เลยปิดกั้นตัวของเขาเอาไว้หมดเลยเพียงแค่การเกิดเขาก็ปิดกั้นเอาไว้ ในภาษาธรรมะเขาเรียกว่ามาร มารปิดกั้นเอาไว้ ตัวใจก็ไปเข้าข้างมาร ขันธมารคือร่างกายของเรานี้เป็นมาร ที่ ในหลักธรรม แต่พวกเราก็มาชื่นชอบชื่นชมแล้วก็ไปยึดไปติด เพียงแค่การเกิดความคิดอารมณ์ต่างๆกิเลสหยาบกิเลสละเอียด เขาเรียกว่าขันธมารเขาเรียกว่ามาร การเกิดการดับ เรามาเจริญสติมาสร้างความรู้ตัว เข้าไปวิเคราะห์ใจของเราเราไม่รู้เท่าทันต้นเหตุเราก็รู้จักควบคุมรู้จักระงับยับยั้ง ภาษาธรรมะท่านเรียกว่าสมถะการดับการหยุดไม่ให้ใจของเราเกิดปรุงแต่ง จนกว่าจะสังเกตเห็นใจของเราคลายออกจากอาการของใจอาการของขันธ์ห้า เพียงแค่คลายออกแยกรูปแยกนามได้ อันนั้นเป็นแค่เริ่มต้นของปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง แต่ก็ยาก ถ้าบุคคลไม่มีความเพียรที่ต่อเนื่องกันจริงๆยากที่จะเห็นตรงนี้ ถ้าเห็นแล้ว รู้แล้วแยกได้แล้ว ถ้าขาดการตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงทุกเรื่องอีก เขาก็จะกลับคืนสู่สภาวะเดิมอีก นี่แหละเขาเรียกว่ามารเขาเรียกว่าขันธมาร ขันธ์ห้าของเรานี่ มาศึกษามาค้นคว้าให้ละเอียด ก่อนที่ยังมีกำลังอยู่ก่อนที่จะหมดลมหายใจ ตราบใดที่เรายังศึกษาไม่ละเอียดตราบใดที่เรายังไม่รู้แจ้งเห็นจริง ในหลักของอริยสัจในชีวิตของตัวเรา ก็น้อมใจน้อมกายของเราให้อยู่ในกองกุศลเอาไว้อยู่ในกองบุญเอาไว้ มันทำบุญมันให้ทานมีความรับผิดชอบ มีความอ่อนโยนมีความจริงใจต่อตัวเราเองมีความเสียสละอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะเป็นข้าวพกข้าวห่อสืบต่อไปในวันข้างหน้า วันนี้มีพรุ่งนี้มีเดือนหน้ามีปีหน้ามีภพหน้ามี แต่ขอให้เรารู้อยู่ขณะปัจจุบันนี้ให้ได้เสียก่อน รู้อยู่ขณะที่เรากำลังอยู่ในภพของมนุษย์นี้ก่อนอะไรคือภพอะไรคือชาติ ร่างกายของเรานี่แหละเขาเรียกว่าภพก่อนภพเลยนะ ภพหนึ่งนี่แหละที่วิญญาณมาสร้างขึ้นมา เขาหมดลมหายใจนั่นแหละถึงจะหมดภพ พอ เกิดขึ้นมาอยู่ในภพของมนุษย์ก็มีการเปลี่ยนแปลงจากเด็กเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้การพัฒนาได้การศึกษาได้การค้นคว้า ยกระดับจิตของตัวเรา ยกระดับสติปัญญาของเราให้รู้แจ้งเห็นจริง พยายามขัดเกลาแล้วก็พยายามปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นกำจัดกิเลสออกจากใจของเราให้มันหมดจดขณะที่เรายังอยู่ในภพของมนุษย์นี่แหละ ถ้ายังทำไม่ถึงจุดหมายปลายทางก็พยายามสร้างตบะบารมี ให้เต็มเปี่ยม สักวันหนึ่ง กิเลสมารขันธมาร เขาคลายออกสมมุติคลายออกเราก็จะถึงวิมุตติเข้าใจในเรื่องวิมุตติ แนวทางมีอยู่คำสอนของพระพุทธองค์มีอยู่ เราพยายามรีบตักตวง โดยการเจริญสติเข้าไปหาเหตุหาผลวิเคราะห์ จนใจของเราหรือว่าวิญญาณของเรารู้เห็นตามความเป็นจริงการเกิดเป็นทุกข์ การเป็นทาสของกิเลสเป็นทุกข์ ความทะเยอทะยานอยากคนทั่วไปนี่อัดเข้าไปด้วยความอยาก ความทะเยอทะยานอยากอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็น อยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ นี่แหละมันปิดกั้นเอาไว้หมดทุกอย่างเลยในธรรมะท่านให้ละความอยากละความหวัง แต่บริหารด้วยสติด้วยปัญญารับผิดชอบด้วยสติด้วยปัญญา ยังประโยชน์สมมุติให้ได้เกิดอานิสงส์อันมากมายมหาศาล เราก็พยายามอย่าพากันทิ้ง อย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา ได้มีโอกาสได้เป็นมนุษย์แล้ว เราก็พยายาม ถ้าเรามองเห็นหนทางเดินเราจะไม่ละทิ้งเด็ดขาด เราจะพยายามเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางกันถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่อยนั่งพักนั่งสบายกัน ไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีก็ต้องพยายามกันทั้งภายนอกภายใน งานภายนอกเราพยายามรับผิดชอบให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุด งานภายในทำใจของเราให้สะอาดเราก็พยายามเดิน ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย เราพยายามสร้างเอาทำเอาถ้าเราสอนตัวเราไม่ได้แก้ไขตัวเราไม่เป็นก็ไม่รู้ว่าใครจะสอนให้ เราต้องสอนตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา มีความขยันหมั่นเพียรอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุขหลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าให้ฟังแล้วก็พาดำเนิน ทั้งสมมุติทั้งวิมุตติสมมุติ อานิสงส์ผลบุญต่างๆก็พาทำให้ทำเถอะเห็นแล้วก็ภูมิใจฆราวาสญาติโยมก็เข้ามากันเยอะเข้ามาวัดเข้ามาทำบุญเข้ามาให้ทาน เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาในสิ่งที่เป็นสิริมงคล อยากจะดับทุกข์ได้เราก็ต้องเจริญสติเข้าไปคลายความหลงละกิเลสออกอีกให้มันหมดจดอีกตามคำสอนของพระพุทธองค์บุญระดับสมมุติเราก็พากันทำช่วยกันทำบุญระดับวิมุตติเราก็ ศึกษาค้นคว้า ทำให้มีให้เกิดขึ้นในใจของเราความรู้ตัวไม่ต่อเนื่องเราก็สร้างให้ต่อเนื่อง การสังเกตการวิเคราะห์เราไม่มีเราก็หัดเป็นคนสังเกตหัดเป็นคนวิเคราะห์ รู้ไม่ทันต้นเหตุเราก็รู้จักระงับยับยั้ง เจริญพรหมวิหารเข้าไปทดแทนต่อต้านกับกิเลส ใจเกิดความโลภเราก็ละความโลภด้วยการเอาออกด้วยการให้ให้อภัยทานให้ทั้งทางภายนอกให้ทั้งภายใน ใจเกิดความโกรธก็พยายามละความโกรธให้อภัย อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ตลอดเวลามองโลกในทางที่ดีคิดดี สักวันหนึ่งเราก็จะเดินถึงจุดหมายปลายทางถึงหลักชัยกัน ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วไม่ถึงวันนี้เดือนนี้เดือนหน้าปีหน้า ถ้าไม่ถึงจริงๆ ก็ไปต่อเอาภพหน้าเพราะว่า ดวงวิญญาณแต่ละดวงนี่ ต้องเดินทางตามวิบากของกรรมตราบใดที่ยังไม่อยู่เหนือกรรมตราบใดที่ยังดับความเกิดไม่ได้ก็ต้องไปตามแรงเหวี่ยงของกรรมแต่ขอให้เป็นกุศลกรรมไปในทางที่ดี ถ้าเป็นอกุศลกรรมเราก็พยายามห่างไกล เอาละวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานต่อทำความเข้าใจกันเอานะ